พิกัดลับลาวใต้ สวรรค์แห่งน้ำตกและไร่กาแฟ ปิดท้ายซีรีส์ laos แบบจัดหนักที่ลาวใต้ วันนี้ BugPig Come On จะพาไปพิสูจน์น้ำตกที่สูงที่สุดในอาเซียน ยันวิธีจับปลาสุดเสี่ยงตายที่โลกต้องตะลึง ใครสายลุยบอกเลยว่าต้องดูให้จบ ขอบคุณที่ติดตามครับ ถ้าชอบคอนเทนต์เราฝากตามไปดูวิดีโอยาวต่อในช่องด้วยนะ ทุกยอดวิวคือทุนให้เราทำคลิปต่อไปครับ ส่วนคลิปนี้จะสนุกและอลังการแค่ไหน ไปดู ตาดเยือง ปากช่อง น้ำตกที่ได้ชื่อว่านุ่มนวลที่สุด มีจุดเด่นคือละอองน้ำที่พุ่งกระจายจนเกิดรุ้งกินน้ำ พิกัดลับคือศาลาไม้สไตล์ยุโรปด้านล่างน้ำตก ที่ถ่ายรูปออกมาแล้วดูอินเตอร์เหมือนอยู่เมืองนอกมาก ไร่กาแฟปลาฝา ปากช่อง ไร่กาแฟบนที่ราบสูงภูเพียงโบโลเวน ดินภูเขาไฟเก่าที่นี่ทำให้กาแฟมีรสชาติเอกลักษณ์ พิกัดลับคือการดื่มกาแฟคั่วสดท่ามกลางอากาศหนาวเย็น และมองดูดอกกาแฟสีขาวที่ส่งกลิ่นหอมไปทั่วหุบเขา วัดภู จำปาสัก ปราสาทหินขอมที่สร้างขึ้นก่อนนครวัด พิกัดลับคือน้ำเที่ยง หรือน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ไหลออกจากรอยแตกของหินบนยอดเขาซึ่งไม่มีวันแห้ง และรอยเท้าพระพุทธเจ้าที่ตั้งเด่นอยู่บนหน้าผาสูง ดอนเด็ด สี่พันดอน เกาะที่เคยเป็นจุดยุทธศาสตร์ของฝรั่งเศส พิกัดลับคือซากรถไฟไอน้ำโบราณ และสะพานปูนเก่าที่ใช้เชื่อมสองเกาะ เป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกริมโขงที่คลาสสิกที่สุดในลาวใต้ ตาดสมพมิตร หลี่ผี แก่งน้ำตกที่ไหลแรงจนน้ำเป็นฟองขาวโพลน พิกัดลับคือการชมหลี่ เครื่องมือจับปลาไม้ไผ่ขนาดยักษ์ของชาวบ้าน ที่ติดตั้งท่ามกลางกระแสน้ำเชี่ยว เป็นภูมิปัญญาที่น่าทึ่งและเสี่ยงชีวิตสุดๆ น้ำตกคอนพะเพ็ง จำปาสัก มหาพจน์แห่งแม่น้ำโขงที่ได้รับฉายาว่าไนแองการาแห่งเอเชีย พิกัดลับคือจุดที่เคยมีต้นมณีโคตร ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อว่าเป็นที่อยู่ของเทพเจ้าตั้งอยู่ท่ามกลางกระแสน้ำมหาศาล บ้านม่วง จำปาสัก หมู่บ้านริมน้ำโขงที่เป็นประตูสู่เมืองจำปาสัก พิกัดลับคือร้านปลาเผาริมโขงที่ใช้ปลาแม่น้ำสดๆ ตัวใหญ่โตมโหฬารมาปรุงด้วยเครื่องเทศท้องถิ่น อร่อยและราคาถูกอย่างไม่น่าเชื่อ ตาดฟาน ปากช่อง น้ำตกคู่ที่ตกลงมาจากหน้าผาสูงกว่า 200 เมตรสู่หุบเหวลึก พิกัดลับคือการจิบกาแฟบนซิปไลน์ที่แขวนอยู่กลางอากาศหน้าตัวน้ำตก เป็นกิจกรรมที่เรียกยอดวิวได้ดีที่สุดสำหรับสายลุย เมืองโขง สีพันดอน เมืองที่เงียบสงบเหมือนเวลาหยุดหมุน พิกัดลับคือการเหมาเรือหางยาวออกไปตามหาปลาข่า หรือโลมาอิราวดีตัวสุดท้ายของแม่น้ำโขง บริเวณรอยต่อพรมแดนลาวกัมพูชา ตลาดปากเซ่ จำปาสัก ศูนย์กลางการค้าของลาวใต้ พิกัดลับคือโซนผ้าไหมมัดหมี่ ที่ส่งตรงจากชาวบ้านในแขวงสาละวันและเซกอง มีความประณีตสูงและราคาถูกกว่าในเมืองหลวงหลายเท่า ครบแล้วครับกับ 30 พิกัดลับทั่วลาว ใครดูจบครบทั้ง 3 ตอนแล้วบ้าง ถ้าชอบคอนเทนต์เจาะลึกแบบนี้ ช่วยพิมพ์คำว่าจัดไป หรือด้านต่อเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำประเทศอื่นต่อด้วยนะ อย่าลืมกดติดตามช่อง BugPig Come On ไว้ทุกช่องทาง ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ